อ้าวมาทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาวันนี้ครูเก๋ไก่จะมาสอนนวดหน้าดีกว่าวันนี้เนาะ สอนนวดหน้าสำหรับคนหลายๆคนที่ถามมาว่าครูเก๋ไก่หนูมีร่องแก้มเยอะจะทำยังไงดีอ่าวันนี้ครูเก๋ไก่จะมา สอนนวดหน้า ร่องแก้มตรงร่องน้ำหมากตรงช่วงนี้วันนี้เอาสองท่ากะท่านี้ละกันเนาะเออ เหมือนนวดอ่าร่องแก้มจริงๆแล้วอะตรงร่องแก้มตรงนี้นะทุกคน อ่าไม่ใช่บางคนมีแก้มเยอะไม่ใช่ว่ามีเนื้อเยอะมีแก้มเยอะนะทุกคนจริงๆแล้วคือเรามีผังผืดเยอะนะเราต้องมาเคลียร์ผังผืดออกก่อนอันดับแรกเนาะ <laughs> เพราะว่าคนที่มีแก้มตรงช่วงนี้เยอะแล้วร่องน้ำหมากมันขึ้นอ่ะมันเกิดจากการที่ว่าตรงช่วงแก้มเราเนี้ยมันมีผังผืดเยอะวันนี้เราจะมาทำการสลายผังผืดก่อนนะคะ ทุกคนเนาะครูไก่ก็ได้เตรียมหน้าไว้แล้วนะคะ ทุกคนทาครีมทาเซรั่มไปแล้วถ้าใครมีครีมมีเซรั่มก็ทาได้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนและถ้าใครยังไม่มีก็ครูไก่มีสินค้ามีทั้งเซรั่มมีทั้งครีม เนาะเทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะทุกคนครีมครูไก่เป็นคอลลาเจนฟิลเลอร์นะคะแล้วก็เซรั่มช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวรอยริ้วรอยต่างๆที่เกิดจากอ่า ช่วงอายุเยอะๆเนาะทุกคนเนาะมันก็จะมีริ้วรอยนั่นแหละครูไก่จะไปซ่อมแซมผิว ซ่อมแซมริ้วรอยเหล่านั้นแหละเนาะทั้งเซรั่มทั้งครีมนะคะทุกคนใครสนใจก็ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเนาะแล้ววันนี้ครูไก่จะมาสอนให้ ไล่ผังผืดตรงช่วงนี้ออกเนาะด้วยการที่เราเอามือเรานิ้วมือเราสามนิ้วนี่นะคะทุกคนสองข้างนะ อ่าสองข้างนะทุกคนนี่ไล่ไปเลยนะคะทุกคนนี่ ไล่ผังผืดขึ้นไปอย่างนี้นะคะทุกคนเออไล่พังผืดออกก่อนนะทุกคนนี่นวดแบบนี้นะคะแล้วก็มาตรงที่ขมับแล้วก็ดันขึ้นจนถึงไหล่ผมนะคะเนาะนี่ไล่พังผืดไล่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนทำเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็หลังจากที่ เออเราทาคงทาครีมเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็ไล่พังผืดออกอย่างนี้เนาะอันนี้คือท่าแรกไล่พังผืดตรงช่วงแก้มเนาะแล้วร่องน้ำหมากเราก็จะไม่มีแล้วเราก็จะยกกระชับคิ้วตรงนี้ด้วย แล้วก็รอยตีนกาเราก็จะไม่มีเพราะว่าเราก็ยกกระชับไปหมดแล้วนี่ไงเราไล่อย่างนี้ขึ้นนะทุกคนเห็นไหมพังผืดก็จะไม่มีแล้วเราก็ไล่อย่างนี้เนาะไล่พังผืดออกเมื่อไหร่ที่เราไล่พังผืดออกเสร็จแล้วนะทุกคน เออ จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราดีถ้าเมื่อไหร่ระบบไหลเวียนเลือดเราดีนะคะทุกคนผิวหน้าเราก็จะเด้งนะผิวหน้าเราก็จะเด็กหน้าเราก็จะไร้สิวไร้ฝ้าไร้กระต่างๆใดๆทั้งสิ้นที่นี่แหละฉะนั้นเราอย่าให้พังผืดเกาะเกาะบนใบหน้าเด็ดขาดนะทุกคนเพราะว่ามันเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือดของเราด้วยเนาะถ้าแล้วก็นี่แหละเครื่องสำอางอ่าครีมกับเซรั่มก็สำคัญนะมีส่วนช่วยอย่างมากเลยที่สามารถปกป้องสิวริ้วรอยฝ้ากระต่างๆได้ถ้าใครยังไม่มียังไม่มีครีมยังไม่มีเซรั่มครูเก๋ไก่มีนะคะทุกคนเนาะจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเอาวันนี้เอาไปสองท่าแค่นี้พอเนาะ <laughs> เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่ เดี๋ยววันหลังครูเก๋ไก่จะมาสอนใหม่นะคะ ทุกคนนี่นวดกระชับหน้านวดหน้าเด้งหน้าเด็กลดสิวลดฝ้าลดกระต่างๆนะคะ ทุกคน เนาะ อ่าใครสนใจแบบไหนก็สามารถทักจิ้มที่ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ทักหลังบ้านครูเก๋ไก่มาได้นะคะ ทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย